เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ เมื่อวานก็ดีดตัวขึ้นแรงนะคะ จนทะลุทะลุแนวต้านช่วงสั้นที่ให้ไว้ที่ หนึ่งสองเก้าสาม จุดขึ้นมาได้นะคะ แต่จุดที่เป็นประเด็นก็คือ volume เนี่ยไม่สอดคล้องกับการปรับตัวขึ้นนะคะ แล้วก็ในขณะที่ indicator เนี่ยถือว่ายังไม่ยืนยันนะคะ เพียงแค่ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ ก็ยังไม่ถือว่าเราก็ยังไม่ถือว่าตลาดกลับสู่ความเป็น bullish นะคะ เพราะว่า ถ้าดูจากกราฟแล้วเนี่ยจะเห็นว่าเริ่มฟอร์มตัวเป็น downtrend นะคะ ก็คือทำ low ที่ต่ำลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่ายังไม่สามารถขยับดีดตัวขึ้นทำ high ใหม่ หรือว่าถ้าวันนี้จะขึ้นต่อเนี่ยขอขอ volume ที่หนาแน่นกว่านี้นะคะ อย่างน้อยก็น่าจะได้สักเหมือนช่วงที่ขึ้นไป test หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า ตอนนั้นก็ประมาณสักระดับ สี่หมื่น ล้านนะคะ เราก็คิดว่ามุมมองหลักๆยังเป็นในทางลง แล้วก็อาจจะกลับมาย่ำที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บวกลบเล็กน้อยอยู่นะคะแนวรับวันนี้จะอยู่ที่ หนึ่งสองแปดห้า นะคะ กับ หนึ่งสองเจ็ดสี่ ส่วนต้านก็มองไว้ที่แค่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อยแปด จุดนะคะ Stock View ตัวแรกเป็นไทยคมนะคะ ลักษณะระยะกลางก็ยังเป็น up trend อยู่นะคะ แล้วก็ล่าสุดราคาปรับลงมาบริเวณกรอบล่างของ trend line แล้วก็เป็นแนวรับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า นะคะ รองไว้อีกชั้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วไทยคมเนี่ยไม่น่าจะลงต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด บาทนะคะ ก็น่าจะดีดตัวขึ้นทดสอบแนวต้านตามกรอบ trend line ประมาณสัก ยี่สิบสามถึงยี่สิบสามบาทยี่สิบสตางค์ได้นะคะแล้วก็วางจุด cut loss ไว้ที่ ยี่สิบเอ็ด บาทค่ะ ถัดมาเป็น แอล พี เอ็น นะคะ ตัวนี้ลักษณะยังค่อนข้างเป็น downtrend อยู่นะคะ แต่ว่าก็มีลักษณะของการฟื้นตัวจากแท่งเทียนนะคะ เป็น Morning Doji Star นะคะ แล้วก็ตัวของ Modified Stochastic เนี่ยที่เริ่มวกตัวออกจากเขต Oversold แล้วก็กลับมาให้สัญญาณซื้อได้แล้วนะคะ แอล พี เอ็น จะมีแนวรับประมาณ สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบ นะคะ ต้านนะคะ ถ้าเป็นตาม trend line ของ downtrend นะคะ ก็ที่ประมาณ สิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ cut loss ที่ สิบเจ็ดห้าสิบถัดมาเป็นตัว เอ เอ วี นะคะ ตัวนี้ราคาก็ไหลลงลงมากว่า สอง สัปดาห์แล้วนะคะ เมื่อวานก็ส่งสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมาโดยการดีดตัวขึ้นจาก อี เอ็ม เอ ยี่สิบห้า ด้วย volume หนาแน่นนะคะ ช่วงสั้นเนี่ยจะมีแนวต้านประมาณ สี่บาทแปดสิบ นะคะ เรามองว่าถ้าทะลุขึ้นไปได้เนี่ยอาจจะได้ทำ new high อีกครั้งหนึ่งนะคะ รับจะอยู่ที่ สี่บาทห้าสิบหก cut loss ที่ สี่บาทสี่สิบแปด ตัวสุดท้ายเป็น เอส วี ไอ นะคะ เมื่อวานเปิดเปิดกระโดดนะคะ แล้วก็ปิดปิด high ได้ด้วยนะคะเป็นการปิดเหนือ อี เอ็ม เอ ระยะสั้นได้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีสัญญาณซื้อจาก อาร์ เอส ไอ นะคะ ดูๆแล้วก็แรงเหวี่ยงดีนะคะ น่าจะมีโอกาสได้ปรับขึ้นต่อนะคะ ทดสอบตรง previous high นะคะ ประมาณ สี่บาทสอง ถึง สี่บาทแปด สตางค์ รับอยู่ที่ สามบาทแปดสิบแปด แล้วก็ cut loss ที่ สามบาทแปดสิบสี่ ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ